สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาชม สลัดแดงอีกแล้วนะคะ ได้น้ำฝนโตไวจังเลยค่ะ อันที่มันโตแล้ว มันก็เหมือนกำลังจะเป็นช่อนะคะเนี่ยค่ะ แต่ถ้าอันไหนมันเป็นช่อเราก็เอาทำพันธุ์ได้นะคะ แต่เห็นต้นนี้แหละค่ะ เป็นช่อออกมาเนี่ย คงจะใช่ช่อมันเนาะ มันคงจะใกล้จะดอกหรือยังไง แต่ปลูกไม่นานนี้นะคะ พอได้น้ำฝน มันโตมันยืดคืนเดียววันเดียวนี่นะคะ ทำไมมันใหญ่เต็มแปลงหมดเลยนะคะ โอ้โห น่าชื่นใจ สลัดแดง สวยมากๆ กอใหญ่มากๆ โอ้โห โตไวจริงๆ ฝนตกคืนเดียววันเดียวเนาะ โตขนาดนี้แล้วนะคะ สีก็สวยสวย น่าจะกินเมี่ยงปลาเผา ดูแล้ว มันน่ากินมากๆเลยนะคะพี่น้อง กินกับส้มตำ ก็อร่อยเนาะ ไม่คิดว่ามันจะโตไวขนาดนี้เลยนะคะ เต็มแปลงหมดแล้ว แค่ ฝนตก คืนกับวันแต่ไม่ถึงคืนเนาะ ฝนตกตอนตีสาม อืม แล้วก็มาหยุดเอา กี่โมง ห้าโมงเช้าเนาะ ก็จะเที่ยงอยู่แล้วล่ะ นี่ค่ะ โอ้มันเต็มอย่างนี้เลย สีมันสวยมากนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ว่าคืนเดียวนี่ คืนกับวันหนึ่ง ได้น้ำฝน มันโตไวจริงๆ รดน้ำตั้งหลายวันไม่เห็นจะโตขนาดนี้เลย อันนี้โอ้ย ตั้งยอดตั้ง กอตั้งต้นกัน ใบก็ใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย กินเมี่ยงปลาเผาคงจะอร่อยมากๆ หรือไม่ก็ทำยำเนาะ กินกับยำอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเราจะปลูกได้สวยขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมา เพราะว่าเราใส่แต่ขี้แกลบดำ ขี้มัน ขี้วัว แล้วก็น้ำหมักหัวปลาเนาะ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ ปุ๋ยมันก็คือปุ๋ยอินทรีย์เนาะที่เราใช้อยู่ก็คือขี้วัว ขี้มัน แกลบดำ แค่นี้ แต่ใบมันสวยมาก ต้นมันสวยมาก กอใหญ่มากๆนะคะพี่น้อง หอมแบ่งก็โตไวด้วย อืม โอ้โห สวยๆ หอมแบ่งก็โตไว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตัดแล้วค่ะ ตัดส่งตามที่เขาสั่งมา เขาก็สั่งจองไว้หลายโลเหมือนกันนะคะ คราวนี้มันเต็มที่แล้วเราก็จะตัดแล้ว ตอนที่เขาโทรมาบอกหลายวันแล้วล่ะ คนนั้นก็จะเอาสองโล คนนี้ก็จะเอาสองโล แต่ต้นมันไม่ค่อยใหญ่เนาะ เราก็เลยบอกว่ารออีกสักสามวัน สามวันสี่วัน เราบอกเขาอย่างนั้น เพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่ ก็บอกงั้นเนาะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันโตแล้วเนาะ โตขนาดนี้ต้องตัดแล้วล่ะค่ะ ต้องตัดขายแล้ว แต่เราก็ขายถูกมากนะคะ เขาขายกันโลโลละแปดสิบเนาะ แต่เราขายแค่โลละห้าสิบบาทนะคะ ขายไม่แพง ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ F เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ โชคดีค่ะ